ไม่ได้แต่งตัวย้อนยุคนะฮะแต่มาออกงานคู่กันใครๆก็รู้มาในฐานะพี่หมื่นและก็แม่หญิงกาลเกตครับออกงานด้วยกันแบบนี้มานับไม่ถ้วนแล้วนะครับแต่สำหรับทั้งคุณโป๊ปและก็คุณเบลล่าพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่างานนี้ตื่นเต้นมาก เพราะว่านี่เป็นการเปิดเปิดตัวโปรเจกต์ใหญ่ที่เซอร์ไพรส์แฟนๆครับกับการนำละครบุพเพสันนิวาสมาทำใหม่ในเวอร์ชั่นภาพยนตร์ ชื่อว่าบุพเพสันนิวาสสองครับ แต่ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่านี่ไม่ใช่การรีเมคเวอร์ชันละครที่เคย rerun กันไปแล้วหลายรอบนะครับ แต่เป็นการยกเครื่องพล็อตและก็ตัวละครใหม่ทั้งหมด โดยจะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในยุครัตนโกสินทร์ตอนต้นครับ แต่ว่ายังคงเอาไว้ซึ่งคอนเซปต์ความรักของคู่พระนางที่ไม่ว่าจะกี่ภพชาติก็ยังกลับมารักกันเหมือนเดิมด้วย ซึ่งก็ถือเป็นโจทย์ยากของทั้งนักแสดงและก็ตัวผู้กำกับเองว่าจะทำยังไงให้คนไม่ติดภาพเดิมของเวอร์ชันละครครับ
คือเบลดีใจนะคะที่คนจะได้เห็นบุพเพในเวอร์ชั่นของหนังของภาพยนตร์ ซึ่งเบลก็ยังเชื่อว่าแฟนๆบุพเพก็น่าจะรอชมกัน แล้วเบลก็เชื่อว่า ทุกคนน่ะยิ่ง ยิ่งมันเคยสำเร็จเท่าไหร่อ่ะยิ่งต้องตั้งใจทำให้มากเท่านั้นนะคะเออรวมถึงตัวเบลด้วยเบลก็แบบเบลก็ตั้งใจกับโปรเจกต์นี้มาก แล้วก็ อยากจะอยากจะเริ่มงานแล้วเนี่ยคือมันเหมือนมันมีไฟมากเลยอะค่ะ
ก็จริง ๆ แล้วเขาถามว่า element ที่ที่ทำให้ให้เอ่อละครบุพเพสันนิวาส success มาคืออะไรก็คือว่าเป็น romantic comedy เป็นตัวละครที่น่าสนใจเป็นเอ่อมีคนที่มาจากยุคปัจจุบันย้อนไปในอดีต แล้วก็เป็นประวัติศาสตร์ชาติไทยเนี่ยก็คือว่าเราพยายามที่จะ keep element นี้ไว้ให้ให้ครบ ให้ครบไฮไลท์ที่ทำให้ละคร success แต่ว่าทำในเป็นแบบเวอร์ชันของภาพยนตร์นะครับ
เรื่องอย่างนี้ก็ต้องหลอกกันบ้าง
ไอ้คนหล่อลวง
อะไรนะครับ
ไอ้คนหล่อลวง
ไปดูอีกไม้เด็ดครับที่เขางัดมาหวังจะสร้างกระแสให้กับหนังไทยหลังโควิด สิบเก้า เลยก็คือชื่อเรื่องนี้เลย ชื่อแปลกมากนะคุณอภิยา อ้ายคนหล่อลวง เป็นหนัง comedy ครับ เรื่องนี้ได้นักแสดงตัวท็อปเลยทั้งณเดชน์ณเดชน์คูกิมิยะนะครับ คนนี้มารับบทนักต้มตุ๋นหน้าหล่อ มีสาวใบเฟิร์นพิมพ์ชนกหนุ่มแบงค์ทิติ แล้วก็คุณแหม่มคัทลียามาแสดงนำด้วยครับ ซึ่งเขาบอกว่าเรื่องนี้เป็นพล็อตเรื่องใหม่ที่ทางค่ายก็เพิ่งลองทำเป็นครั้งแรกเหมือนกัน เรื่องรายได้ประกาศไว้ตรงนี้เลยว่าอาจไม่คาดหวังมาก แต่ว่าที่เน้นหลักๆ ก็คืออยากให้คนดูคลายเครียดครับ การันตีความสนุกได้เพราะว่าผู้กำกับของเรื่องก็คือคุณเมธธราธรเจ้าของผลงาน I Fine Thank You Love You นะครับมานั่งแท่นนั่งแท่นผู้กำกับด้วย ส่วนโปรเจกต์ยักษ์ที่เป็นการร่วมทุนกันครับจากค่ายหนังของเกาหลีใต้ชื่อเรื่องว่าร่างทรง เรื่องนี้ได้ผู้กำกับฝีมือดีคุณโต้งบรรจงครับ คนนี้ห่างหายจากการทำหนังสยองขวัญไปนานมาก นี่มารับบทกำกับเรื่องนี้แล้วก็ได้คุณนาฮงจินครับผู้กำกับดังจากเกาหลีมาเป็นโปรดิวเซอร์ให้ด้วย เรื่องนี้วางแผนเอาไว้ครับว่าหนังจะฉายทั้งที่ไทยแล้วก็ที่เกาหลีไปพร้อมๆกันเลย เรียกว่าเป็นก้าวใหม่ของวงการหนังไทยครับที่จะได้มีพื้นที่โชว์มากกว่าแค่ในประเทศครับ
ยักษ์ใหญ่ผู้ผลิตภาพยนตร์ที่ มีชื่อเสียงระดับโลกมาแล้ว
ผมว่าการที่หนังเรื่องหนึ่งได้ฉายในตลาดที่ มากกว่าแค่ประเทศเราเอง หรือว่าแค่ประเทศเพื่อนบ้าน Southeast เงี้ยคือผมถ้าบอกตรงๆในเอเชียเนี่ยตลาดที่เจาะยากที่สุดสำหรับหนังไทยที่เคยไปก็คือญี่ปุ่นกับเกาหลี คือหนังหนังผมเองก็ไม่ได้ไปฉายบ้างแต่ว่าก็ไม่ได้วงกว้างมากนัก คือพี่มากก็ฉายอะไรเงี้ยฮะแต่ว่า ถ้าถามว่ากว้างมากๆไหมก็ยังไม่ขนาดนั้นอะไรเงี้ยฮะก็ก็คิดนะครับว่านี่อาจจะเป็นโอกาสที่ดีถ้าเป็นไปได้นะครับ แต่ตอนนี้เราก็เหมือนหวังอะไรไม่ได้มากเราก็แค่คิดได้ว่าเราต้องทำงานให้ดีที่สุดก่อน
ส่วนตัวรู้สึกยากนะครับ เพราะว่า เอิ่มพอมันเป็นหนังที่เกี่ยวกับการหลอกลวงนะครับ มันก็ต้องการการคิดที่ซับซ้อนขึ้น ต้องการการวางแผน ซึ่ง เอิ่มตัวเราก็ยังไม่เคยทำหนังที่มันจะมีความซับซ้อนในในระดับนี้นะครับ ความคาดหวังของผมก็อยู่ในระดับที่อยากให้คนไทย ที่อยู่ในภาวะของความตึงเครียดมานานนะครับ อยู่กับเอ่อภาวะโควิด แล้วก็ อ่าบางคนอาจจะ ก็เครียดนะครับจากภาวะสะสมนะครับ อยากหวังว่าหนังเรื่องนี้มันน่าจะมาเป็น ของขวัญวันปีใหม่ให้กับคนไทยได้นะครับ มามอบความบันเทิง มามอบความสุข มามอบเสียงหัวเราะ
อีกนิดเดียว ผมกำลังจะทำให้ผีปรากฏตัวได้
ยังมีอีกเรื่องนะครับ Ghost Lab ฉีกกฎทดลองผีครับหนังผีสุดล้ำที่เอาวิทยาศาสตร์ และก็เรื่องลี้ลับมาผสมกันนำแสดงโดยขวัญใจคุณอภิยาคนนี้น้องต่อธนภพนะ
ค่ะ
คุณไอซ์พาริส แล้วก็นิชาณัฐนิชาครับ รวมไปถึงโปรเจกต์ชื่อ W ครับที่รวมตัวเหล่านางเอกจากค่ายนาดาว มาสร้างเป็นหนังแนวตื่นเต้นลุ้นระทึกครับ เรื่องนี้พูดถึงความแข็งแกร่งของผู้หญิงผ่านมุมมองที่หลากหลาย ซึ่ง ห้า โปรเจกต์ที่เพิ่งเปิดตัวไปเดี๋ยววางคิวเอาไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะฉายช่วงปลายปีถึงต้นปีหน้านะครับ
ต้องปลุกกระแสแล้วเนาะหลังโควิดใครดังใครเด่นอะไรเอามาให้หมดนะ
ใช่แต่ต้องบอกเลยว่าอันนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกันนะคุณอภิยา
ค่ะ
เพราะว่าการเลื่อนเลื่อนฉายแบบนี้เองของค่ายหนังดัง
ค่ะ
ไปจนถึงต้นปีหน้าแน่นอนว่าเขากะจะโกยรายได้
อือฮึ
ทีนี้หนังไทยเรื่องอื่นๆ ก็ต้องวาง line up ให้ดี ไม่งั้นชนแล้วเดี๋ยวแย่งรายได้กันอีกทีนี้ลำบากเหมือนกันนะครับ
ใช่ ต้องหลบหลีกกันด้วย นะคะ